ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่นะฮะตำหลายสาขาสยาม
สแควร์วัน
ใช่หลังจากที่เราเสร็จงานแล้วนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ที่นี่ขอบอกว่านี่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 มีเซเลบค่ะเซเลบ
จ๋า อร่อยไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ตามดินแดนมหัศจรรย์ตำแหลค่ะ เออ
มหัศจรรย์จริงนะครับดูสภาพบนโต๊ะนี้สิฮะ
ค่ะใช่ไหมคะ มหัศจรรย์ไหมคะ
มหัศจรรย์มาก
มหัศจรรย์มาก
เออ เห็นไหมทำให้นางฟ้ามาครีผลนะคะ เออ ทานตอนนี้นะคะ ทานแล้วสวยทุกคนเลยค่ะ
สวยแบบพี่เอเลยนะ
พี่เอไม่สวยหรอก พี่เอหน้าโทรมมากวันนี้เพราะไม่ได้แต่งหน้าทำผมมา ตื่นนอนมาหน้าก็เป็นแบบนี้เลย
แต่พี่เอมาเจอพี่เอพี่เอเป็นกันเองมากแล้ว
ใช่ใช่
ตลก
ดูแลดีทุก
ใช่ใช่
สนุก
เออดูแลดีทุกโต๊ะเลย
เราต้องตลกบริโภคใช่ไหมคะ
ตลกเราได้บริโภคด้วยค่ะ
แล้วก็แล้วเอา มีมีมีคนสวนเรา
พี่เอมาค่ะเชิญ
อ่ะแล้วของเราต่อยางก็
เราจะมาแทรกแซงกันนี่
สวัสดีค่ะพี่เอศุภชัยนะคะ
ดูว่าเรามีกินอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ก็จะมีไก่ย่าง
วันนี้พี่มีอะไรจะบอกทุกคนนะคะอยากบอกว่ารักลูกค้าตำแหล
นี่ก็จะมีซาวซับไปซับมานะฮะ
ดูปลาก่อน
ทุกคนเลย
ดูปลา
ดูปลา
อันนี้ดูปลาดูปลาดู
คือ คือถามว่า
คือปลาเหลืออะไรให้กิน
ปลา
คืออะไร
ไหม เนี่ยมีปลา
คือคือคืออ้าว อ้าว
ใครสั่งคะ
สยามสแควร์วัน
สยามสแควร์สแควร์วันชั้นบนถ้า
สยามสแควร์วันชั้นสี่
สยามสแควร์วัน
สยามสแควร์วัน
ถ้าใครจะกินเนี่ย
ตำไข่เค็มเอ้ยตำ
ต้องตำไข่เค็มจะต้องมานะเพราะว่าคนเยอะมากแล้วสาขาที่นี่ขอบอกว่าตำอร่อยจริงอร่อยมากเลยอ่ะ
แล้วอยากจะบอกว่า signature ของตำที่นี่คือตำแหล่แล้วก็ตำถาดนะจ๊ะถ้าถ้ามาเราไม่สั่งนี่ถือว่ามาไม่ถึง
ใช่ แล้วขอบอกว่าสาขานี้จะเป็นสาขาที่ได้เจอแบบพี่เอพี่เอจะมาบ่อยแล้วก็พี่อ้ำ
ใช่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 
แต่ส่วนพวกเราเนี่ยก็มาตามอารมณ์
ใช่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 
เออ
เดี๋ยวตำหกค่ะ
อ๋อเดี๋ยวตำหกนะฮะ
เดี๋ยวตำหกค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตำกันต่อค่ะ
โอ้ยนี่พนักงานก็น่าตำทั้งนั้นเลยนะคนนู้นคนนี้เนี่ยตำอยู่
อะไรนะเมื่อกี้แซวว่าอะไรนะหน้าตาเป็นยังไง
พนักงานพนักงานก็น่าตำ
อยากตำบ้าง
อยากตำพนักงานอ่ะ
น้องส่งคนตำส้มตำมา
เจ๊เจ๊ ฝากหน่อยฝากหน่อย
นั่นแหละค่ะเราก็ขอไปซัดต่อก่อนนะฮะแล้วบริการ
ขอกินต่อขอกินต่อ
แซ่บแซ่บจริง
บริการดีได้ของเร็วเพราะถ้าไม่เร็วพี่เอจะวีน
เออไม่ได้เองไม่เร็วพี่เอพี่เอจะเป็นรีบให้นะฮะ
โอเคนะไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุบูจุบูยศจ้า